วันนี้มาซ่อม Pignose นะฮะ มันเสียบสัญญาณไว้แล้วมันไม่ค่อยมีสัญญาณก็เดี๋ยวคือต้องถอดหัวเนี่ย หัว volume หัว volume เนี่ย หัว volume นี่มันใช้หกเหลี่ยม 1.5 หกเหลี่ยม 1.5 เนี่ยนะอันเล็กสุดเสียบเข้าไป ตูดเนี่ย มีน็อตอยู่ ก็ไขออกนะ รู้สึกว่าตอนนี้คือพอใช้ได้นะ เห็นไหม วิธีการก็คือเราเอา contact cleaner เนี่ยนะ contact cleaner ฉีดให้ชุ่มหัวเนี่ยเสร็จแล้วยัดเข้าไป เสร็จแล้วก็บิดไปบิดมาหมุนไปหมุนมาจน contact สะอาดแต่ว่าตอนนี้ contact ตรงแจ็คนี่สะอาดนะแต่ว่าตรงเนี้ย มันก็ยังไม่ค่อย100%เดี๋ยวอาจจะต้องถอดออกมาทำความสะอาดอีกนิดหน่อย ก็น่าจะใช้ได้นะ โอเคครับสวัสดีครับ